ลุงทอล์กเดี่ยวไมโครโฟนเมื่อคืนครับแม่ขนลุกในบารมีและอัจฉริยะแพร่มากๆเลยนะครับ
เหรอ
เออ
คุณดูเหรอผมไม่ดูนะเพราะผมว่ามันไม่เกี่ยวกับผมอะ
อะไรไม่เกี่ยวยังไงมึงนี่เป็นคนห่วยแบบขุดไม่ขึ้นจริงๆเลยคนระดับนี้เนี่ยเขามาทอล์กให้ฟังอ่ะคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตอ่ะคนที่ยิ่งใหญ่สุดๆเบอร์นี้อ่ะเขามาเดี่ยวไมโครโฟนให้มึงฟังแบบฟรีๆอ่ะมึงยังไม่มีความฉลาดพอที่จะรับฟังเพื่อเรียนรู้จากเขามั่งเหรอวะ
อุ้ย
พ่อรวยสอนลูกนะเว้ย
ฮะเดี๋ยวนะ ที่เกิดขึ้นนี่เขาพูดให้กูฟังเหรอกูเห็นพวกไปนั่งฟังมีแต่พวกลุงแถมเป็นลุงระดับโคตรมหาเศรษฐีรวยตับแลบรวยสุดโคตรรวยจนอยู่ไม่ถูกอยู่แล้วเอ็นี่พวกนั้นนี่เขายังต้องพัฒนาตัวเองด้วยการจ่ายตังค่าโต๊ะจีนเข้าไปฟังทักษิณด้วยเหรอวะเพื่อน
เนอะไปตีกอล์ฟคุยกันก็ทำอยู่แล้วอ่ะยังต้องมาซื้อตั๋วเดี่ยวไมโครโฟนอีกแม่ เฮ้ยชีวิตเจ้าสัวนี่มันซับซ้อนชิบหายเลยอ่ะโอ้ย so confused มากเลยค่ะแต่เอาเหอะนะเป็นพ่อนายกทั้งทีอ่ะแถมเคยเป็นนายกที่ใครๆก็บอกว่าเก่งเก่งอัจฉริยะโคตรๆแถมแกเนี่ยชอบเดินผ่านห้องประชุมพรรคเพื่อไทยแล้วแบบได้ยินอะไรนั่นนี่เพื่อมันเล่าต่อก็ต้องฟังแหละนะ
ครับผมใช่เลยครับแต่เอางี้นะสิ่งที่ว้าวสุดๆจากไอ้ทอล์กโชว์เมื่อคืนน่ะคืออันดับแรกเลยนะ บางทีนะ บางช่วงอะนะ หลายๆช่วงเลยก็ได้อะ ที่กูฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๋นี่ถ้าเปลี่ยนจากเสียงลุงแมวเป็นเสียงลุงตู่อะ แม่งได้เลยนะ มันไม่ต่างกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ย
ก็เปิดมาเลยเนี่ยแกก็บ่นก่อนเลยว่าประเทศอะดูสกปรกต้นไม้รกขยะเยอะมีแต่การก่อสร้างไม่มีสถาปัตยกรรมรัฐและเอกชนต่างคนต่างอยู่ลืมนึกถึงส่วนรวมลืมคิดถึงชาติว่าบ้านเมืองเราจะอยู่ยังไงเมื่อมันไม่มีระเบียบไร้ความสะอาดเรียบร้อยแบบนี้
มาถึงก็บ่นบ้านเมืองสกปรกนะครับโอ้โหเอ้าเรียกจิตอาสามาช่วยกันทำความสะอาดหน่อยแล้วหรือไงยกหูเรียกบริษัทเอกชนไหนมาช่วยทำความสะอาด ซี เอส อาร์ ดีวะชาติบ้านเมืองมันจะได้แบบสะอาดอะ
แต่โทษนะฮะเราจะไม่พูดถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการกระจายอำนาจกันใช่ป่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยก็ทำเป็นเรื่องการเมืองไปหมดนะมึงเนี่ยคิดถึงส่วนรวมด้วยครับอย่าเพิ่งขาดยังมีเรื่องอื่นอีกบานตะเกียง
กูไม่รู้ไงก็อ่านทานสคริปต์แล้วกูนึกว่า speech อีตู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาจะพูดเรื่องเศรษฐกิจแล้วใจเย็นเขาจะพูดเรื่องเทพๆแล้วอันนั้นเนี่ยมันแค่แบบ
อ๋อ
warm up อะอุ่นเครื่องอะเพื่อน
โอเคครับโอเคครับและเขาก็พูดแบบนี้ครับประเทศไทยและคนไทยติดกับดักหนี้หนี้ครัวเรือนสูงมากหนี้ประเทศแก้ง่ายแค่เพิ่ม จี ดี พี หนี้ จี ดี พี แก้ได้ด้วยการเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินเพราะเศรษฐกิจใต้ดินตอนนี้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจทั้งหมดถ้าเอาขึ้นมาได้จะเพิ่ม จี ดี พี อีก ห้าส สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนหนึ่งสองสามว้าวโอ้ยแบบพวกบ่อนออนไลน์ค้ามนุษย์คอเซ็นเตอร์ค้าของเถื่อนพวกนี้ว้าวว้าวครับว้าวเฮ้ยว้าวสิมึง
ว้าวสิครับว้าวครับว้าว
เอ อว้าวอีก
ว้า
เออแค่นั้นยังไม่พอนะครับยาเสพติดตอนนี้เนี่ยก็เยอะมากด้วยแถมปราบยากไม่เหมือนสมัยที่ฆ่าตัดตอนกันฉ่ำเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ค้ารายใหญ่เขาอยู่นอกประเทศแล้วส่งของเข้ามาให้รายย่อยข้างในจับได้เนี่ยก็ได้แต่พวกรายย่อยไงเราเสียประชาชนวัยทำงานไปกับยาเสพติดจำนวนหนึ่งเราต้องบำบัดและคืนคนดีสู่สังคมแต่เราก็ต้องปราบปรามไปด้วย
ว ปราบด้วยไปเลยปราบอยู่แน่อยู่แล้วแหละเพราะมันเหลือแค่ให้ปราบแค่ยาบ้าแล้วยังไงพวกดูดกัญชาแล้วหลอนสติแตกมันก็ไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วไงแค่นี้ก็ลดปัญหายาเสพติดไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือเปล่าคืนคนดีสู่สังคมได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยโคตรอัจฉริยะ
ก็ไปตีกอล์ฟแล้วกัญชาเนี่ยก็เลยไม่ผิดกฎหมายต่อไงมันก็แค่นั้นแหละเอ้าเอ้ยย้ายไปเรื่องอื่นมั้ง
ได้เลยครับ
อืม
ตลาดหุ้นแย่ครับ
โอ้
แดงเถือกครับเพราะความมั่นใจไม่มีมันไม่มี trust and confidence นักลงทุนหนีหมดมันเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะ corporate governance ไม่มีครับดูดิหุ้นปั่นหุ้นหลอกเต็มไปหมดเลยดู Stark สิโอ้โหใครจะไปเชื่อหุ้นไทย
เออใช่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 เลยเขากลัวเจอแบบสตาร์กแหละไม่เกี่ยวหรอกนะกับว่าเปลี่ยนนายกบ่อยอย่างกับเปลี่ยนถุงเท้าไม่เกี่ยวกับว่าเสถียรภาพของการบริหารประเทศแขวนอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญตุลาการเก้าคนที่ตั้งมาโดยคณะรัฐประหารและก็คงไม่เกี่ยวด้วยแหละกับเอะอะทหารจะยึดอำนาจอีกเมื่อไหร่ดีและก็คงไม่เกี่ยวด้วยแหละกับนโยบายเรือธงของรัฐบาลเป็ดง่อยที่ทำอะไรไม่ได้เพราะองค์กรอิสระแม่งนึกจะหาเรื่องมึงเมื่อไหร่ก็แค่ให้ไอ้หมาที่ไหนมาร้องก็ได้ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยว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 ครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับพ่อนายกนะครับยังบอกเจ้าสัวโรงไฟฟ้าเจ้าสัวขายไก่เจ้าสัวแบงค์ต่างๆเนี่ยนะครับที่มานั่งกันหน้าสลอนเมื่อคืนเนี่ยว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายดำรงชีวิตของคนไทยอ่ะแพงมากแต่ค่าพลังงานอ่ะเออเฮ้ยมันก็เป็นไปตามตลาดโลกแหละ
อ่าคือมันไม่เกี่ยวกับโครงสร้างพลังงานเนอะ
อืม โครงสร้างหาเหวอะไรเด็กเหอะเอะอะก็โครงสร้างโครงสร้างมึงท่องมาเหรอฮะ
โอเค มันก็คงไม่เกี่ยวหรอกถ้าเกิดมึงนั่งจูจีกับเจ้าของโรงไฟฟ้าออกสื่อขนาดนี้ปัญหามันจะไปอยู่ที่โครงสร้างได้ยังไงวะมันอยู่ไม่ได้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การวิจัยและพัฒนาพลังงานสีเขียวประเทศเราขาด Research and Development เรื่องพลังงานส่วนค่าไฟค่าน้ำมันแพงเนี่ยมันก็มันก็ตามสภาพไงวะเฮ้ย
อืมนี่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 ระบบราชการก็เถอะทะอุ้ยอ้ายไม่ตอบสนองต่อประชาชนครับ
อ่าเราจะปฏิรูประบบราชการลดขนาดรัฐราชการลงกี่โมงดีล่ะครับคุณทักษิณครับเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะแก้เรื่องนี้มันใหญ่มากเลยนะมันต้องไปเปิดดูจริงจังนะว่าหน่วยไหนคนเยอะไปหน่วยไหนมันใช้เงินเยอะแต่ เค พี ไอ ไม่ได้
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะลดขนาดนะครับแต่เขาแค่บอกเฉยๆว่าระบบราชการอะเถอะทะไม่ตอบสนอง
เฮ้ย จริงปะเนี่ย พอเลยเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะถ้าคุณทักษิณไม่บอกพ่อใหญ่แมวไม่บอกเราทั้งหมดจะอยู่กันยังไงแล้ววะเนี่ย
อืมแค่นั้นยังไม่พอนะครับเรายังต้องเตรียมตัวรับมือ เอ ไอ ที่มันจะฉลาดกว่ามนุษย์ปกติแล้วณจุดจุดนี้เมืองไทยอ่ะรู้ปัญหาตัวเองหมดแหละแต่ไม่ยอมแก้ปัญหานี่คือจุดอ่อนของไทยครับ
ใครพูดวะ
ทักษิณ
เขาพูดเหรอ
โอ้โหเขาพูดเขาพูด เออคือเอาแค่นี้ก่อนละกันครับยิ่งฟังยิ่งปวดขี้ครับถ้าเป็นสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับเจอความมั่นเจอแมสเซจประมาณนี้นะกูจะว่าแบบเออเออดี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 มีวิสัยทัศน์รู้ว่าปัญหาคืออะไรกูจะรอดูมึงแก้นะกูเอาใจช่วยแต่นี่มันคือเหมือนอาเฮียอากูอากงคหบดีประจำจังหวัดมานั่งกินโต๊ะแชร์กันแล้วก็บ่นขิงข่าบ่นอาหารบ่นปูไม่สดบ่นร้านไม่ซักพรมบ่นพนักงานเติมน้ำแก้ควยช้าบ่นเหลาเกี้ยที่เฝ้าร้านให้เนี่ยมันไม่กระฉับกระเฉงไม่รู้จักพัฒนาตัวเองเลยบ่นว่ามันชอบมาขอเบิกเงินล่วงหน้าชอบเล่นแต่หวยไม่เก็บเงินไม่มีวิสัยทัศน์
แล้วก็ตบมือชมกันเองแล้วก็แยกย้ายกันไปโขกสับลูกจ้างพร้อมกับบ่นว่าไอ้พวกคนจนนี่มันห่วยชิบหายเลยบ้านเมืองไม่เจริญก็เพราะพวกมึงเนี่ยแหละไม่รู้จักพัฒนาตัวเองไอ้มานี่กูจะบอกให้
อืมก็วนไปวนมาวนวนเอออื
ก็วนไปก็วนไปก็วนไปวนไปวนไปวนมามาถึงตรงนี้ดีกว่า
ม อืม
เรื่องดิจิมอนวอมแบทเราลืมไปได้ไง
เฮ้ยเฮียเรื่องนี้คือใช่เรื่องนี้คือโดนเรื่องนี้คือตาสว่าง
ตาสว่างยังไงวะ
สว่างคือกูเก่งทุกอย่างยกเว้นตอนกูจะเป็นเหยื่อนี่แหละกูจะเป็นเหยื่อทันทีเลย
ครับผมเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากทำสามอย่าง blah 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 อะไรเนี่ยบล็อกเชน smart contract ฮานจิกอะไรก็ลากออกมาพูดทั้งหมดนะครับคืออยากรู้ว่าเออเหล่าตัวแปะเหล่ากงที่นั่งแทะเม็ดกุยจี้ที่โต๊ะแชร์เนี่ยคงฟังแล้วคงจะรู้สึกฮือฮากันมากเลยนะแต่ มันโดนค้านเยอะไงโดยคนที่ไม่เข้าใจมันก็เลยช้าไปมาก
อ๋อ มันโดนค้านเยอะก็เลยทำไม่ค่อยจะได้
เออถึงเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากก็เหอะโดนค้านเยอะมันก็ทำอะไรไม่ได้บางทีบางคนที่ค้านอ่ะลืมไปลืมไปว่าตัวเองก็เป็นตัวการของต้มยำกุ้งนะจิบอกให้
อ๋อแบบหน่วยงานอิสระงี้เหรอแบงค์ชาติว่าสั้นแหมป้าป๋าหน่อยเหอะลุงพูดไปเลยคอเอาผู้ว่าแบงค์ชาติไปเลยกล้าๆหน่อยเฮ้ยแหมใหญ่โตครับบ้านครับเมืองขนาดนี้แล้วอ่ะโหยจัดเลยลุงจัดเลยครับ
อืม ใจถึงหรือเปล่าถามหน่อยถึงหรือเปล่าเออสรุปก็มาจบตรงนี้เศรษฐกิจมันต้องรีบกระตุ้นเลยจะแจกเงินสดไปก่อนสำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วพองบออกอีกทีตุลามันจะเป็นดิจิตอลแล้วแหละเพราะคนไทยจะต้องรู้จักอะไรดิจิตอลดิจิตอลให้มันทันโลกเขาอะ
จ้าถ้าอาเหล่าแปะไม่มาโปรดคนไทยเนี่ยสงสัยต้องอยู่กันแบบดักดานต่อไปแน่ๆเลยเนาะ
แต่ ไอ้พวกช่างค้านเนี่ยแหละมันขัดขวางความเจริญนี่เขาอุตส่าห์นะเขาอุตส่าห์ข้ามขั้วมาแล้วนะ
เฮ้ย อย่าเรียกว่าข้ามขั้วได้ปะแหมนี่ก็ชอบประดิษฐ์คำชอบตั้งชื่อแล้วเกินจริงๆเนี่ยมันก็แค่แบบระบบรัฐสภาเท่านั้นแหละครับที่คุณตั้งอ่ะคุณตั้งไม่ได้ไงเพราะคุณไม่ยอมเลิกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไงถ้าเลิกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะเราตั้งรัฐบาลด้วยกันได้อยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออสิโหยโง่อ่ะ
อันนี้ที่กูอยากรู้อ่ะ
อืม
แล้วคนเป็นพิธีกรคนถามอ่ะเขาไม่ถามต่อหน่อยเลยเหรอว่าแล้วที่เพื่อไทยหาเสียงเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะแก้แต่ไม่ยกเลิกอ่ะจำได้ป่ะอันนั้นคืออันนั้นคือตอแหลใช่ไหม
เฮ้ยนี่ใครจะไปถามถามทำไมให้มันเสียบรรยากาศคุยอยู่ได้เรื่องการเมืองเขาก็อุตส่าห์อวยกันก่อนซะฉ่ำเลยนะว่าเนี่ยดูสิครับไม่ต้องส่งคำถามให้คุณทักษิณนะคุณทักษิณน่ะบอกว่าพร้อมตอบทุกคำถามอยู่แล้วแหมโคตรแน่โคตรมั่นโคตรรู้งานเลยครับ
ประเด็นคือโต๊ะแชร์มันแพงอะครับ <laughs> เอางี้มาตอนตอบคำถามต่อนะก็อย่างที่เห็นครับประกาศว่าเลือกตั้งรอบหน้ามาแน่แลนสไลด์จุกๆเที่ยวนี้ไม่สไลด์เพราะลูกสาวตัวดีดันลาไปคลอดตั้งสิบวันเฮ้ยไม่รู้จักอั้นไว้ก่อนเราไม่งั้นไม่แพ้หรอกนะ
ก็นะคนกลับมาเลี้ยงหลานนะเนอะ
เออเขาโดนมาเยอะสุดแล้วครับเขาบอกนะเขาบอกไม่มีใครโดนเยอะกว่าเขาแล้วแต่เขาอยากมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากกว่าและมองไปยังอนาคตอยากให้คนไทยสามัคคีกันครับความสามัคคีสำคัญมากจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้ด้วยความสามัคคีไม่ต้องแต่กองทัพไม่ต้องแต่โครงสร้างพลังงานธุรกิจใต้ดินนี่เลือกเอาอันไหนดีอ่ะที่จะไม่เหยียบตีนมาเฟียที่อยู่ร่วมเป็นเนื้อเดียวกันกับราชการตำรวจและกองทัพอย่างเงี้ยสบายดีไหมล่ะ
อืม คนวัยทำงานที่ต้องสูญเสียไปเพราะยาเสพติดก็แย่แล้วยังต้องมาสูญเสียกับการเกณฑ์ทหารอีกเท่าไหร่ต้องเจ็บตายพิการอีกเท่าไหร่เราไม่ต้องพูดถึงหรอกเนอะคราวที่แล้วอ่ะตัวเองแค่จะทำหวยบนดินน่ะตัวเองยังโดนปฏิวัติเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้าของเว็บพนันแล้วก็คอลเซ็นเตอร์มีแต่คนในเครื่องแบบทั้งนั้นโอ้ย ขี้ปากว่ะ
ตกลงมึงชมเขาป่ะ
<laughs> ก็มามาคิดดูอีกที
อ๋อ
ก็ก็ได้แค่สงสัย
ประมาณนี้อ๋อโอเค